หน้าตามันเป็นยังไง ยาเสพติดเยอะไหมครับ รู้กันทั้งหมดเลยมีตำรวจคนเดียวเท่านั้นที่ไม่รู้ อย่าพูดดังเดี๋ยวเขารู้นะ ทำไมตำรวจไม่ไปจับผู้ร้ายไม่ไปจับโจรไม่ไปจับยาเสพติดครับ คำตอบง่ายๆผมถามทุกท่านอย่างนี้ตำรวจที่ไปรับใช้ดูแลประชาชนไปจับโจรจับผู้ร้ายจับยาเสพติดกับตำรวจที่ไปรับใช้นายคนไหนได้ดิบได้ดีครับ ว่างๆเจอนายพลตำรวจตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ถ้าเจอเขาลองถลกขากางเกงเขาขึ้นมาดูนะครับ ขนหน้าแข้งนี่เรียบเลย จำเพื่อนผมได้ไหมรังสิมันต์โรมจำได้ไหม รังสิมันต์โรมอภิปรายในสภาเปิดเผยให้เห็นความเน่าเฟะในองค์การตำรวจ จะเติบโตในอาชีพการงานได้ต้องมีตั๋ว ตั๋วช้างตั๋วม้าตั๋วแมวตั๋วหมาใครตัวใครตั๋วใบใหญ่ก็โตเร็วหน่อยใครตั๋วใบเล็กก็โตช้าหน่อยใครไม่มีตั๋วไม่เติบโตในอาชีพการงาน ระบบแบบนี้เอื้อให้ตำรวจชั้น ชั้นคนตำรวจตัวเล็กตัวน้อย อยากจะไปรับใช้ประชาชนไหมครับ อยากเป็นผู้กำกับอยากเติบโตกับเขาบ้างอยากเป็นผู้กำกับทำยังไงครับ อยากเป็นผู้กำกับทำยังไงครับนู่นไงไปตั้งด่านไง หาช่องว่างทางกฎหมายเอารัดเอาเปรียบประชาชนในทุกโอกาสที่เป็นไปได้ เอามาส่งขึ้นไปเป็นขั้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 นซื้อไปทีละตั๋ว ระบบแบบนี้ตำรวจชั้นผู้น้อยคนไหนอยากจะทำดีล่ะครับอยากจะดูแลประชาชนอยากจะจับยาเสพติดหรอครับไม่มีครับในระบบแบบนี้ ดังนั้นจะแก้ไขปัญหายาเสพติดจับผู้เสพจับผู้ขายรายย่อยจับพวกเขาเข้าคุกแก้ปัญหายาเสพติดได้ไหมครับ จะแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องปฏิรูปตำรวจครับ ทำได้ยังไงปฏิรูปตำรวจไม่ยาก ให้พิธาเป็นนายกนี่ทำได้เลยครับ มันเริ่มที่การแต่งตั้งนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ตั้งแต่การแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาการตำรวจตั้งแต่การแต่งตั้งรองผู้บังคับบัญชาทำให้การแต่งตั้งเลื่อนขั้นเลื่อนยศทั้งหมดเป็นไปด้วยความสามารถเป็นไปด้วยประสบการณ์เป็นไปด้วยความเหมาะสมและเป็นไปด้วยผลงาน ถ้าเราทำอย่างนี้ได้อาจจะต้องใช้เวลาสักสองสามปี ปล่อยให้การเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเป็นไปด้วยผลงานสักสองสามปี วัฒนธรรมในองค์กรตำรวจจะเปลี่ยน เมื่อวัฒนธรรมในองค์กรตำรวจเปลี่ยนตำรวจชั้นผู้น้อยจะมองเห็นแล้วว่าเขาและเธอสามารถเติบโตในอาชีพการงานได้โดยไม่ต้องซื้อตั๋วเขาและเธอสามารถเติบโตในอาชีพการงานได้ด้วยการไปรับใช้ประชาชนด้วยการไปจับโจรจับผู้ร้ายด้วยการไปดูแลยาเสพติด นี่คือวิธีแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ต้นตอครับ พอเห็นภาพไหมครับวิธีคิดวิธีการทำงานของเราที่เรากล้าบอกว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมมันจะไม่เหมือนเดิมยังไง เพราะเราไม่แก้ปัญหาแบบปะผูเพราะเราไม่แก้ปัญหาแบบขอไปทีแต่เราแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ หลายคนถามว่า แล้วพวกเรากล้าทำเหรอไปเจอกลุ่มทุนใหญ่ เดี๋ยวมีอำนาจก็หัวหด กล้าทำเหรอไปเจอเผชิญกับมาเฟียในตำรวจไปเจอกับมาเฟียในกองทัพกล้าทำเหรอ ทำไม่เห็นมาแล้วโถ่เอ้ยรังสิมันนี่ อภิปรายทุนจีนสีเทาไม่เคยกลัวเลย ทำมาแล้วเพื่อนของเราธีรชัยนี่ยาเสพติดนี่อภิปรายมาแล้วกลางสภาไม่กลัวอิทธิพลมันคือแป้งไงจำได้ไหม